การทำแผนที่ Surface จากข้อมูล metar นะคะ เปลี่ยนเป็น Markdown แล้วก็ Shift Enter metar ก็คือข้อมูลรายงานสภาพอากาศนะคะ แล้วก็เริ่มต้นจากการพิมพ์ว่า from siphon dot catalog แล้วก็ import tds catalog ค่ะ แล้วก็ shift enter จากนั้นจะพิมพ์เป็น แล้วก็ทำการ shift enter นะคะ หลังจากนั้นพิมพ์ cat เท่ากับ tds tab ได้เป็น catalog ค่ะ แล้วก็วงเล็บ แล้วก็ใส่เป็น U R L นะคะ shift enter แล้วก็พิมพ์เป็น cat data set ค่ะ shift enter ก็จะได้เป็นข้อมูลแบบนี้นะคะ คือจะมีอยู่เยอะมาก หลังจากนั้นพิมพ์เป็น ds เท่ากับ cat คือเราจะเลือกเพียงข้อมูลเดียวนะคะ โดยการพิมพ์ cat data set แล้วก็เลือกเป็นศูนย์คือตัวแรกตรงนี้ค่ะ จากนั้นก็ shift enter ลืมใส่ ds นะคะ แสดงผล ก็จะได้เป็นตัวแรกตรงกับตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราจะทำการดาวน์โหลดนะคะ ก็จะเป็น ds ดาวน์โหลด แล้วก็วงเล็บ แล้วก็ shift enter หลังจากนั้นให้เข้าไปดูในโฟลเดอร์ของเรานะคะ ว่าไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไปเมื่อกี้มันดาวน์โหลดมาหรือยัง ตอนนี้คือดาวน์โหลดแล้วนะคะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดเอาไว้ในเครื่องแล้วนะคะ ต่อไปเราจะนำเข้าโมดูลค่ะ เพื่อจัดการข้อมูลของ metar โดยการพิมพ์ from matplotlib io แล้วก็ import as พิมพ์ผิดนะคะ แล้วก็ metar file หลังจากนั้นก็ shift enter ค่ะ เราจะเก็บข้อมูลของ metar นะคะ ให้อยู่ในรูปแบบของ data frame ค่ะ ก็จะพิมพ์เป็น df เท่ากับ metar แล้วก็วงเล็บ df name หลังจากนั้นก็ shift enter ค่ะ เสร็จปุ๊บก็จะเป็นพิมพ์หัวข้อนะคะ โดยการเป็น list ข้อมูลเป็นห้าแถวแรกของ data frame ค่ะ ก็คือ df head แล้วก็ แล้วก็ shift enter รอสักครู่นะคะ ก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ค่ะ ตารางแบบนี้ จะเป็น ห้า แถว แล้วก็มี สามสิบเอ็ด คอลัมน์ค่ะ ต่อไปจะเป็นการดูหน่วยของแต่ละตัวแปรนะคะ ก็คือ df unit แล้วก็ f shift enter ค่ะ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ latitude ก็จะเป็น degree แบบนี้ค่ะ ต่อไปจะเป็นการลองอ่านข้อมูลบางสถานีนะคะของใน Data Frame เช่น df เค เอ็ม วาย เจ ค่ะ เท่ากับ df station แล้วก็ ไอ ดี เท่ากับ K M Y J แล้วก็ Shift Enter ค่ะ หลังจากนั้นก็ลองตรวจสอบดูนะคะ ก็คือ df K M Y J แล้วก็ Shift Enter ก็จะได้ทั้งหมด สามแถว สามสิบเอ็ด คอลัมน์นะคะ ค้นหาข้อมูลของสถานีนะคะว่าสถานีไหนมีอุณหภูมิต่ำกว่าบ้างค่ะ ก็คือโดยใช้คำสั่ง df freezing ค่ะ เท่ากับ df air temperature ค่ะ มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์แล้วก็ Shift Enter แล้วก็ตรวจสอบดูโดยการใช้คำสั่ง df freezing แล้วก็ head แล้วก็ Shift Enter ค่ะ ก็จะได้เป็น ห้า แถว สามสิบเอ็ด คอลัมน์แบบนี้ค่ะ ก็จะมีสถานีตามนี้ ไปจะเป็นการดูว่ามีสถานีไหนบ้างนะคะ ที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง โดยการใช้ปริ้นค่ะ แล้วก็ใช้คำสั่ง df freezing นะคะ วงเล็บ station ไอ ดี แล้วก็เป็น unique ค่ะ unique ก็คือเป็นตัวแทนในสถานีนั้นนะคะ แล้วก็เป็นวงเล็บ แล้วก็เป็นวงเล็บ range ค่ะ แล้วก็ df สถานีที่มีอุณห อุณหภูมิต่ำกว่า วงเล็บ แล้วก็ Shift Enter ค่ะ เออนะคะก็คือต้องดูก่อนว่ามีตรงไหนที่เราพิมพ์ผิด แล้วก็ Shift Enter ก็คือมีห้าสถานีนะคะจากทั้งหมดใน Data Frame ต่อไปจะเป็นการพลอตแผนที่อากาศผิวพื้นนะคะ โดยเริ่มจากการ import Cartopy ก่อนค่ะ ซี อาร์ เอส แล้วก็ as ซี ซี อาร์ เอส ค่ะ แล้วก็ enter แล้วก็เป็น import Cartopy แล้วก็ feature แล้วก็ C feature แล้วก็เป็น import matplotlib pyplot แล้วก็ plt enter import แล้วก็เปลี่ยนเป็น from ค่ะ matplotlib dot แล้วก็ import reduce point density แล้วก็ from matplotlib dot cbook import get test data แล้วก็เป็น from matplotlib io import metar แล้วก็เป็น from matplotlib แล้วก็ plot import as matplotlib logo แล้วก็เป็น current แล้วก็ weather แล้วก็ sky cover แล้วก็เป็น station plot หลังจากนั้นทำการ Shift Enter ค่ะ ต่อไปจะเป็นการใช้ Siphon นะคะ เพื่อเข้าถึง Metadata ของข้อมูลค่ะ โดยการ from siphon dot catalog ค่ะ แล้วก็ import tds catalog หลังจากนั้นจะใช้เป็น cat เท่ากับ tds แล้วก็เป็น U R L ค่ะ ก็คือขอก๊อปนะคะ ก็คือตัวนี้ ต่อไปจะเป็นการเลือกข้อมูลนะคะของ metar ก็จะเลือกเป็น ds เท่ากับ cat dot data set เลือกเป็นศูนย์ค่ะ แล้วก็ shift enter หลังจากนั้นก็ดาวน์โหลดไว้ในเครื่องนะคะ ก็คือ ds dot download แล้วก็ shift enter ค่ะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดข้อมูลลงไว้ในเครื่องแล้วนะคะ เราก็จะมาพิมพ์ df เท่ากับ metar แล้วก็ไฟล์ แล้วก็ ds name เพื่อทำการจัดเก็บข้อมูล metar ไว้ใน data frame นะคะ แล้วก็ Shift Enter หลังจากนั้นให้ลบแถวนะคะ ที่ไม่มีข้อมูลลงก็คือ df เท่ากับ df row แล้วก็เป็นวงเล็บ how เท่ากับ any แล้วก็ subset เท่ากับ y direction แล้วก็ y wind ปะวะ wind speed แล้วก็ shift enter ค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาตั้งค่าโครงเส้นแผนที่นะคะ โดยการ project นะคะ แล้วก็เท่ากับ ซี ซี อาร์ เอส แล้วก็เป็น Lambert Conformal ก็จะเป็น Central Longitude เท่ากับ ลบ เก้าห้า นะคะ แล้วก็เป็น Central Latitude เท่ากับ สามห้า แล้วก็ Standard Parallel เท่ากับ สามห้า หลังจากนั้นก็ Shift Enter ต่อไปเป็นแปลงค่าพิกัดนะคะ ก็คือ เป็น อันนี้จะเป็นการแปลงค่าพิกัดนะคะ ในให้ไปสู่ระบบพิกัดแผนที่ด้วย Cartopy ค่ะ ก็คือ O แล้วก็ transform แล้วก็ point C C R S page D X แล้วก็เป็น longitude แล้วก็ value แล้วก็เป็น D F latitude แล้วก็ value จากนั้นก็ shift enter ค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ ต้องมาตรวจความผิดก่อนค่ะ ลืม x ตรงนี้นะคะ แล้วก็ n ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ได้แล้วนะคะ ต่อไปจะเป็น df เท่ากับ df จะเป็นการลดจำนวนสถานีในการแสดงผลนะคะ reduce แล้วก็ point แล้วก็ density หลังจากนั้นให้ shift enter นะคะ แล้วก็ shift enter นะคะ ต่อไปจะเป็นการตั้งค่าความละเอียดของภาพนะคะ โดยการพิมพ์ Plt rc แล้วก็ param safefig dot dpi แล้วก็เท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า หลังจากนั้นจะเป็นการสร้างภาพนะคะ สร้างภาพแล้วก็กำหนดค่าเส้น ของแผนที่ อันข้างบนจะเป็น ตั้งค่าความละเอียดของภาพ ดี พี ไอ ค่ะ Fig เท่ากับ plt แล้วก็ figure fig size ขนาดของภาพนะคะ จะเท่ากับ ยี่สิบ กับ สิบ แล้วก็ add matplotlib logo fig หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์แล้วก็ สามร้อย size เท่ากับ rect แล้วก็เป็น add fig แล้วก็ add subplot ก็คือหนึ่งแถวหนึ่งภาพนะคะหนึ่งแถวหนึ่งหลักหนึ่งภาพ แล้วก็เป็น projection เท่ากับ หลังจากนั้นก็ Shift Enter ค่ะ ก็จะได้เป็นภาพแบบนี้นะคะ